สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งกับเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม กับผมช่อง Gaz dil นะครับ ไอ ดี สายฟรีเซิร์ฟเวอร์ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด อ่า วันนี้เนี่ยทางตัวเกมเนี่ยมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผม ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเป็นที่แน่นอนนะครับ ทางตัวซอมบี้แมนเนี่ยจะได้ return กลับมาขายอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็วันนี้เนี่ยใน market เนี่ยจะมีในส่วนของตั๋วดำมาขายเป็นแบบเพชรนะครับผมทั้งหมด สามสิบหก ใบ แต่ตอนนี้เนี่ยเพชรของผมที่เก็บไว้เนี่ยมีทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อย ซึ่งมันยังไม่พอซื้อทั้งหมดนะครับผม เพราะว่าถ้าเราจะซื้อทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้เพชรอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ ก็ผมคิดว่ายังไงผมก็สามารถเก็บทันนะครับผม ภายในอีกไม่เกิน เจ็ด วันเนี่ยนะครับ ก็ขาดอีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เพชร ตีไป หนึ่งพันสามร้อย ละกันนะครับ ก็จะเก็บเพชรซื้อตั๋วดำได้ครบหมดนะครับผม ผม ไอ ดี สายฟรีเช่นเคยนะครับผม เปิดให้ที่เติมเงินเหมือนเดิม เพราะว่าเผื่อท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อาจจะคิดว่าผมสายฟรีจริงหรือเปล่านะครับ ก็ไปดูอันดับพลังล่าสุดนะครับผม เมื่อเช้าเนี่ยผมได้ตกไปอยู่อันดับที่สองนะครับ ซึ่งคุณมหาไวร้ายก็ได้พลังอัพพลังเพื่อแซงผมขึ้นมาเนาะ แต่ตอนนี้ผมก็ได้อัพพลังเพื่อแซงเขากลับมาอีกนิดหน่อยนะครับ แต่คาดว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาน่าจะ อ่าอันดับพลังแซงผมเรียบร้อยนะ พรุ่งนี้น่าจะแซงแน่นอนนะครับผม ก็ผมก็ต้องล่วงมาอยู่ที่อันดับที่สองนะครับ ส่วนตัวละครสุดแกร่งตอนนี้ผมก็ยังคงอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะครับผม พลัง เก้าแสนแปดหมื่นหกพัน นะครับ อันดับผ่านด่านก็อยู่ที่อันดับเดิม อันดับที่สามนะครับ กิลก็อยู่กิลออสตาเป็นอันดับที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม วันนี้เนี่ยทางผมเนี่ย ไอ ดี ผมเนี่ยได้เก็บรวบรวมตั๋วดำได้ทั้งสิ้นอยู่ สองร้อยสามสิบห้า ใบนะครับ แต่ถ้าเดี๋ยวผมซื้อได้จนครบเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใบ แต่วันนี้เนี่ยผมขอซื้อไว้ก่อนเลย ยี่สิบห้า ใบนะครับผม เพราะว่าเพชรผมยังไม่พอซื้อทั้งหมดนะครับ ก็จะซื้อไว้ก่อนอีก ยี่สิบห้า ใบ ก็ตอนนี้ก็จะรวมเป็น สองร้อยหกสิบ ใบนะครับ ก็เตรียมพร้อมนะครับผม เพื่อสุ่มซอมบี้แมนพรุ่งนี้นะครับ ยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องเอาซอมบี้แมนมาครอบครองให้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ผมรอมานานนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมมาเล่นเซิร์ฟนี้เนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ย เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกนะครับผม หลังจากที่ หมดการสุ่มซอมบี้แมนรอบแรกนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผม ก็ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแรกที่ไม่มีซอมบี้แมนนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่ จะเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผม แล้วก็เก็บ เก็บเพชรซื้อตั๋วดำมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา สองถึงสาม เดือนแล้วครับ ก็ รวบรวมตั๋วดำได้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ใบณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าซื้อครบก็ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ใบ พรุ่งนี้ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ผมจะมีการทำคลิปสุ่มตัวซอมบี้แมนนะครับผม ถ้าสมมุติว่าผมได้ก่อนนะ ได้ก่อนการันตี หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบเนี่ย ผมอาจจะพอก่อนนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าผมมาได้ในช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย อาจจะต้องสุ่มให้ครบการันตีเพื่อเอาเศษของซอมบี้แมนด้วยนะครับผม เพราะว่า ขาดไปอีกแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ ใบก็น่าเสียดายนะครับ แต่ถ้ามันมาไวนะครับผม มาไวในช่วงแรกๆไม่เกินร้อยใบเนี่ย ผมจะหยุดไว้ก่อนนะครับ ที่เหลือก็จะเก็บไว้ไปสุ่ม เกียโลในครั้งหน้านะครับผม ถ้าตามแผนที่ เขาคาดการณ์กันไว้เนี่ย ประมาณต้นเดือนหน้าเกียโลน่าจะเข้านะครับผม แต่ถ้า ไม่รู้ว่า จี เอ็ม จะมีการ ซิกแซกอะไรหรือเปล่านะครับผม ถ้าไม่ผิดคาดนะครับ
あなた不快だから
ก็
死んで構わない。
ตอนนี้ ราชาทะเลลึกของผมก็ได้อัพขึ้นมา ใกล้จะปลดล็อกเป็นราชาทะเลลึก สีคุณภาพสีเหลือง สีทองนะครับ บวกสี่เรียบร้อยนะครับผม พรุ่งนี้ก็น่าจะอัพขึ้นได้นะครับ พลังผมน่าจะกระโดดไปที่เกือบหนึ่งล้านแล้วนะครับ เนี่ยครับ ของที่สวมใส่ก็ยังเป็นชิ้นเดิมนะครับ ชิ้นหมวก หมวกป่าเถื่อนเนี่ย ผมยังหาชิ้นที่ดีๆไม่ได้นะครับผม ใจผมเนี่ยอยากได้เป็น เอช พี กับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ช่องด้านล่าง แต่ในเมื่อมันไม่มีนะครับผมก็ต้องใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับ หรือว่าไม่งั้นก็ถ้าได้เป็น หมวก สีทองเนี่ยก็อยากได้เป็น เอช พี นะครับผม ออฟด้านล่างเป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็มาใส่แทนไปก่อน ในส่วนการ์ด buff เนี่ยผมแทบไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับ ก็ยังใส่เป็นการ์ดคุณภาพสีฟ้าอยู่ ก็ยังไม่สามารถฟาร์มที่จะ ได้เป็นการ์ด buff คุณภาพสีทองนะครับ ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวขอมาดูตรงกิจกรรมหน่อย อ่า นะครับ พรุ่งนี้ ตัว ซอมบี้แมนที่ ไอ ดี ผมรอคอยมานานนะครับ ยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องได้มาอยู่ในทีมแน่นอนนะครับผม เพราะว่าตัวซอมบี้แมนเนี่ย ผมว่ามันเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์ดีนะครับผม ว่าเราสามารถใช้ใน โหมด พี วี อี อ่า ตีบอส ตีอะไรต่างๆได้นะครับ ก็ ลง พี วี พี ก็ ใช้ได้อยู่นะครับผม เพราะว่าทีมผมที่มีเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ปั้นเป็น อ่า สายต่อสู้ซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าผมรอแต่ตัวเกียร์โลอย่างเดียวเนี่ย อ่า ในทีมผมไม่มีสายพลังนะครับ เนี่ยครับ สายพลังก็แทบไม่ได้ปั้น มีตัววัคซีนแมน กับ ฟุบุกินะครับ เนี่ยครับ สองตัว แล้วก็คมบุอินฟินิตี้นะครับ ก็ถ้าผมรอเกียร์โลอย่างเดียวก็ ปั้นแค่สามตัวนี้ ผมคิดว่าน่าจะสู้ คนอื่นเขาไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าทีมผมไม่มีตัวคิงนะครับผม คิง อ่า เมซากาดก็ไม่มีนะครับผม แล้วก็ยุงแดงก็ไม่รู้ว่าจะเข้าตอนไหนนะครับผม ยุงล่างสอง ก็ ผมคิดว่าตัวซอมบี้แมนเนี่ยเหมาะกับทีมผมที่สุดนะครับ ณ ตอนนี้ นะครับ เดี๋ยววันนี้ อ่า ใกล้ ช่วงเวลาห้าทุ่มเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ตีบอสครั้งสุดท้ายก่อนนะครับ ก็วันนี้ผมตีไปทั้งหมดสองครั้งอยู่ ก็ทำ damage ให้กับบอสอยู่ที่ อ่า หกสิบสามล้านนะครับผม ก็ท้าสู้ไปนะครับ รอบสุดท้าย ก็ผมจะปล่อย auto ตามเดิมเลยนะครับผม มูเมงไรเดอร์ buff ให้หน้ากากหวานนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สามฮิตเองนะครับผม รอบนี้ไม่ติดฮิตด้วย turn ที่สองนะครับผม หน้ากากหวานผมโดดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ฮิตครับผม damage อยู่ที่ห้าล้านนะครับ ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ รอบนี้ก็มูเมงไรเดอร์ตายไปนะครับ หน้ากากหวานไม่มี buff กระหน่ำนะครับผม กระโดดไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าฮิตนะครับผม damage อยู่ที่ห้าล้าน เข้าสู่ turn ที่สี่นะครับผม หน้ากากหวานผมโดดอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สามฮิตเองนะครับผม damage อยู่ที่สามล้านสี่ ผมชอบเวลามันโดดประมาณสัก สี่ถึงห้า ครั้งนะครับผม ยิ่งติดคีเนี่ย สะใจดีนะครับ ตัวหน้ากากหวานเนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ฮิตนะครับ damage อยู่ที่สี่ล้านหก turn สุดท้ายนะครับผม turn ที่หกครับ โดดไป สาม สามฮิตเองนะครับ น่าจะน้อยนะครับผม damage ทีมผมรอบนี้ ทำไปได้ที่ สามสิบห้า ล้านนะครับ ก็วันนี้ ทีมผมก็ทำได้เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับผม ทำ damage ให้กับบอสนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผม มีการอัพพลังเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าผมได้ในส่วนของ โซยุงเพิ่มขึ้นมา จึงได้อัพขึ้นเป็นเลเวลสองนะครับ นี่ครับผม โซยุงเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เลยได้ทะลวง ทะลวงวิจัยขึ้นไปนะครับ เลเวลสอง ก็เพิ่มเป็นตัวละครทั้งหมดอัตรารักษาเพิ่มเพิ่มอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เพิ่มพลังมาประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควร ตอนนี้ก็อยากได้โซ โลหิตนะครับ โซยุงเนี่ย อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ โซไอดอลของหน้ากากหวาน อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ถ้าคาดว่าได้สองชิ้นเนี่ย ปลดล็อกขึ้นทะลวงวิจัยเลเวลสามเนี่ย น่าจะเพิ่มพลังให้กับทีมผม ห้าถึงหกหมื่นน่าจะได้นะครับ ก็ทำให้เพิ่มพลังขึ้นไปอีก นะครับ ก็ ห้องวิจัยผมก็ อยู่ประมาณเลเวลสอง เลเวลสาม เลเวลสี่นะครับ เพราะว่าตัว คอ คอต่างๆ แล้วก็โซนต่างๆเนี่ย มันหายากมากนะครับผม เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เนี่ย ทีมผมได้ซอมบี้แมนเข้าทีมมาเนี่ย ผมคิดว่า
何それ、くだらないな。
ถ้าทรัพยากรผมไม่พอนะครับ อาจจะต้องรี
俺を外からここに。
ตัวใดตัวหนึ่ง
何それ、くだらないな。
เพื่อมา
俺を外からここに来たんだ。
ทำตัวซอมบี้แมนนะครับผม อาจจะเป็นตัวเด็กหรือว่าตัวโคมปุอินฟินิตี้นะครับ
何それ、くだら。俺を外からここに来たんだ。
ยังไงต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า ไอดีผมเนี่ยเตรียมตั๋ว เดี๋ยวนะครับ อยู่ไหนนะครับ เนี่ยครับ การ์ดคืนค่านะครับ เตรียมไว้เรียบร้อย มีทั้งหมดอยู่ห้าใบนะครับ เพราะว่าบางท่านก็เพิ่งเคยเห็นนะครับผม ที่ผมเตรียมไว้สายฟรีอาจจะคิดว่า ทำไมมีเยอะนะครับ เพราะว่าเห็นบางท่านบางคนเนี่ยอาจจะมีแค่ หนึ่งถึงสอง ใบ อ่า ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมได้ซื้อเก็บไว้ในช่วงแรกๆนะครับ ช่วงที่เปิดเซิร์ฟเวอร์ ทางตัวเกมน่ะมันจะมีมาให้เราซื้อในแบบเพชรนะครับ ซึ่งตั๋วหนึ่งตกอยู่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เพชรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ช่วงนั้น ช่วงเริ่มต้นเนี่ย อ่า ไอ ดี เราเนี่ยจะได้เพชรเป็นจำนวนมากนะครับ ผมก็ได้ซื้อเก็บไว้นะครับ นะครับ เพื่อในอนาคต เราจะได้ รีตัวมาอัพตัวใหม่ๆนะครับผม ที่เราได้เข้ามาเสริมในทีมเรา ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยว ผมขอไปรับไอเทม ในส่วนของบอสกิลนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เป็นไอเทมไอเทมชิ้นไหนนะครับ ก็ได้สีม่วงมาอยู่ทั้งหมดสามชิ้นนะครับผม แล้วก็ได้เป็นคุณภาพสีฟ้ามาอยู่ทั้งหมดสามชิ้น ขอมาลุ้นเป็นเสื้ออัศวินนะครับผม มาดูว่าจะได้ออปชันอะไรนะครับ เป็นโจมตี เอช พี นะครับผม เอช พี โจมตีแล้วก็อัตรา critical นะครับ ถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับผมชิ้นนี้ แล้วก็มาดูชิ้นต่อไปนะครับผม เป็นหมวกนะครับ ชิ้นนี้ก็ไม่ไม่ค่อยดีนะครับผมไม่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นป้องกันโจมตี เอช พี แล้วก็ป้องกันนะครับ มาดูเสื้อสูทนะครับผม โอ้ เสื้อสูท เสื้อสูทได้เป็น เอช พี นะครับ ป้องกัน ป้องกัน แล้วก็ป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ ถือว่าพอใช้ได้นะครับผม แต่ก็คงไม่ได้ใช้นะครับ ก็วันนี้ผมก็ น่าจะ มาเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยฝากติด ติดตามรับชมด้วยนะครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะมีการสุ่มกาชานะครับ สุ่มตัวซอมบี้แมนนะครับผม ยังไงก็พรุ่งนี้ ก็ติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ